ร้องไปในสถานการณ์ โอ้ย skin แอคหีนะ
เอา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 
ไอ้เหี้ย ไปแล้ว YouTube กู
พวกบ้าเติมเกมไม่ชอบว่ะ
บินแล้ว YouTube กูเนี่ย
เอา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 
ได้สาระไอ้เหี้ย
โอ้โห แบนแบนมันดิพูดคำหยาบคำจา
มึงดูกู skin พื้นฐานนี่เหี้ย เขาออกแบบมาดีแล้วมึงจะไป ซื้อ skin ดูถูกคนดูถูกคนออกแบบ
แล้วถ้าเขาออก ถ้าเขา ถ้าเขาออกแบบมาดีแล้วเขาจะมี skin มาทำไม
เอา ดูถูกคนออกแบบ
อืม เขาเรียกว่า support อุดหนุน แล้วกูยืนดู เอ้ยเหี้ย คลิกแน่ ไอโซโล่ไปไหนเนี่ย
จบบนนะ
มันเอาเล็บแล้ว
เล่มไปแล้วว่ะเยลโทษทีว่ะกันไม่ได้
ไม่นะกูไม่ต้องการเลส กูไม่ฟังกูยังชนะเลย
ชนะเหี้ยอะไรแพ้มาสองเกมนะ
แพ้สองเกมยี่ไร
อะไร
แพ้เกมเดียวควาย
ก็สงสัยสุดสุดดาวเป็นดาวที่ฟ้า
กูปักไปกี้ทำไมมันเกาะมันไม่แตก
เชิงแตกเรียบร้อย First บาท
บนสี่ตัวเฉยกูจะรั่ว
I can feel all the stories in this land.
นี่นะก็มังกรอยู่นะ
เฮ้ยตึกแย่งนก เอาดิเยล หมดแล้วน่ะ
อ่า
ปัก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 ฟิกฟิกสวย ตายโอ
โอ้โหมันมีเลือ้ด แปลกแล้วมา
โห
กูโดนแช่แข็งอะ มันก็เจ็บกูยิงไม่แตกโอ้มันเอาบูกูไปด้วย ได้
มันก็แวะโฉบหน่อยนึง มันไม่ได้เขียนชื่อแปลว่าเป็นบูของมึง
แล้วกูแตกอีกปะเนี่ย สวยนี่แหละ เอ้ยขอโทษว่ะลงเอาเลือด
นี่แหละ นี่แหละ
ล่วงมา เฮลมีเฮลมี ล่วงนะล่วงนะ
อะไรมึงทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรเพื่อนกู มาดิ มา มึงมา ช่วยด้วย ช่วยด้วยทีม
มันหมดยังมันหมดยัง
มันหมดแล้วหมดแล้วมึงโดดแล้วมันมงโลกแล้ว
อะไรเมื่อกี้อะไร
สวย
โอ้ แม่งเอ้ย
How do I know you're in a bad mood?
ทำไมต้องรอให้เธอมาลอง
Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.
เนี่ยเจอเตียวเซียนบ่อยอย่างวะ
ตัวมันเดินจริงๆกูโดนบูไปอีกแล้วอ่ะ ใครแย่งบูไปวะ
เอาเมดดิ เอ้ยเอาหน่อยตอนเต็มกูหน่อยเต็มกูหน่อยทีมจะตายหมดแล้ว
โอ้ย
เอียตัวโลกรอดเฉยเลยเอ้า
ไม่มีใครตายเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวไม่ตาย ไม่ก็ตายหาหมดแล้ว เอ้ยตัวโลไม่กลับนะ ไอ Dave มึงตีหรือตะกิดไหนเฮีย ยิง เอ็ม พี หก ไอเยียวเก็บงานดิ เยียว
เปิดอันตียังเนี่ย
ไอเหี้ยได้ตายตาย
โอ้ ตัวมันถึกจังวะ อ๋อมันออกรองเท้าโซนิกบูท
กูจะรู้ กูจะรู้อ่ะ
นะเดี๋ยวคุณได้ทารอนละ ว่าไม่ใช่ว่ากลิ่นแปลกๆแล้ววะ
อ๋อฟิกฟิกนะ ไม่ฟิกดิสกิลธรรมดาดีกว่า เฮ้ยกูโดนหมึกหมึกแช่แข็ง
แหละจะได้ไม่เน่าไม่บูด
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้กูแตก
เอามันไม่หมงไปไหนอะหมงไปไหนอะ
เอ้า กูจะรั่วนะ
เอามาดิเมดอะไอเยว
ดวงตาเหล่ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ก็ขยันแข่งจังเลย เฮ้ยเอาเงาเฮียเตะดีกว่าเยวเยวเยวเฮียเตะมันตีป้อมเรา โอ้โห
โอ้โหกูโดนขัดอีก
เฮียโตโร่น่ารำคาญเหรอ เอ้า ไอ้เฮียไม่ตายแล้วกูตายเองไอ้ไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้สัตว์กูเล็งจะกดของกดไม่ทัน
อะไรวะเราทำอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยเดฟตายคน
<laughs>
ไม่ถ้าถ้ากูได้เลสอะแม่งจะดีอยู่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเฮียเตะมึงหลายรอบแล้ว
แต่มึงได้เลสแทนอะ
โคโตโร่ก็ถึงที่ไหน
มาแล้ว ไมเกรนขึ้นวะเหี้ย
กูจะรู้อ่ะ ไอ้หนุ่มทรงเชง เราไม่เราไม่มีป้อมยึดค้ำกลางหัวแล้วตอนนั้น
บูไปไอเลสกูไปยังวะ
ไอ้เฉิงตายไหมนี่
ไม่น่า ไม่น่ารอด
ตัวเราเลดตัวเราเลด
อีกแล้วเหรอ
ฝึกเกมรับให้แข็งก่อนแล้วค่อยเล่นเกมรุกไม่รู้หรอ ปั๊ม ปั๊ม เหี้ยมึงแค่แข่งกู
โอ้โหโซโล่โซโล่คิวกู
โซโล่คิวเฉย
Ally has been defeated. Your team has destroyed
โจนิดเดียวโจ
ไอ้เหี้ยไม่ถึงไอ้คิวไม่ถึงทีม
สวยเฉิง
an ally.
ไอ้เฉียงป่าไม่เข้ามันไม่มี damage
หมีนี่ไงมาแล้วแครี่กู
โอ้ยตีไม่ถึง
ติดติดที่หายไอ้เหี้ยเนี่ย
มึงถึงจังวะ
มึงเกาหลังมันเหรอทิว
คุย
ไอ้เหี้ยเงินเราหกเงินหกพันเนี่ยเราสองคน
เอาเอาอะไรไปยิงไงก็ได้ทารอนละ บอกเลยว่าแตก
รอไอ้เฉิงไอ้เฉิงได้ดาบแดงก็พี่เกมแหละเชื่อกูดิ รอดาบแดงเพื่อนกูก่อน กำลังตีดาบอยู่รอ
Yes.
ไอเดฟบอกพากูมาลดดาวเหรอวะ อะไรเสียงธรรมดาอยู่ไปก่อนคนเดียวอะ
เอาเป็นออฟก็ต้องอย่างนั้นไหม ไอ้หนุ่มทรงเพลง มันต้องไหวดิวะยืนด้วยลำแข้งตัวเอง เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นี่เหนื่อยจังเลย
เรามีตัดเลือดปะ เราไม่มีตัดเลือด
มีแต่ตักใจมาดิมึงมา
เฮ้ยไอ้ Dew เอาหน่อย Dew
มึงมา
กูโดนแข็งอีกโอ้
แข็งจังเลยมึงมา
ห่วย
มาดิมา
พอกูจะได้ยิงไอ้เหี้ย
ไปไหน ลำมาดิลำเออลำเข้าไป
<laughs> ไม่รู้คุยอะไร <laughs> เหมือนมึงเก็บกดอ่ะ
มึงไม่เคยดูแอดบีเหรอเออล้ำล้ำล้
โอ้โหแรงจัดมันไม่ได้แรงหรอก เงินกูน้อย
ำว่าเราเริ่มพลิกสถานการณ์แล้วนะวะ
ไหนไอ้ไอ้ Dave แรงเนี่ย
ต่อไปเราจะกลายเป็นคนคุมเกมนะ
มึงดูเงินด้วย เนี่ยห้าพัน
ยี่โตโร่นี้ก็โดดอย่างเดียวเลย ก็มาดิไอ้หนุ่ม
อีตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
กู มังกรยักษ์ ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยไปตีมันเถอะเหี้ยตัดเลือดก็ไม่มี
ไอ้หนุ่มทรงเพลง เก่งจนท้อ ก็มาดิไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มกัญชัย
ระหว่างมันคนได้บิดนะ
ล้างล้างล้าง
โอ้
ล้างแล้วไงต่อเพื่อนกูแตกเหมือนเดิม แรงจังวะไอ้เหี้ย เอียวสู้มันไม่ได้ถอยมา
ดูได้เพื่อนมาแล้ว
ช่วย
โอ้โหกูติด
ได้ เลย
โดนอะไรอ่ะ
โดนเลยมาแทง
ไม่ไม่ไม่ใช่
มันสไลด์กลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
มันนั่นแหละทันไลท์น่ะมี damage เลยสัส
ถึงเหรอวะ
เหรอ
ดูดูระยะก่อน
ถึงที่กูดูไปถึงอยู่
เนี่ยมันไกลอยู่นะเว้ย
มันถึงมันถึงปลายมันถึง
เฮ้ย โอ้หกตัวอีกแล้วว่ะ แจกเยอะจังวะสองเกมเนี่ย
ล่าง
ประเด็นคือไม่มี ไม่มีตัวลวงให้เตะ
เฮ้ยแต่กูล้วงให้
ไม่เหี่ยวยอบโยนไอ้เหี้ยเนี่ย
เอามึงไม่เลือกตัวมาก่อนไง
กูก็เลือกให้มึงแล้วนี่ไงมึงเป็นคนบอกเองว่าจะเล่น
มึงเลือกสุดท้ายไอ้สัส
ดี
เอาเหรอ
เออ มึงพูดเองว่ามึงจะเล่นเทสดี
ลืม
มึงเทสไปสี่ตัวแล้วนะตอนเนี้ย
สี่ตัวให้ได้หกตัวแล้วไอ้สัตว์
นะ ไอ้หนุ่มเทสดีมึงอะเฮ้ยเร็วมาดิ ปิดตายปิดตาย ปิดตาย ซ่อนไม่หา
เฮีย แฮเตะเก้าพันเนี่ย
มันปิดเราคืน
ซ่อนไม่หาทีม
ตอนเนี้ย
เฮ้ยเร็วเร็ว เร็วดิทีม
มึงดูหลังด้วยเนี่ย
ดูหลังด้วยไอ้ควาย
ซ่อนไม่หา
โอ้ยแล้วมันแข็งกูอีกแล้วไอ้สัส
ตายนะ เอ้ยช่วยด้วยทีมทีม กูเตะ
โอ้ย
ซ่อนไม่หา หาไม่เจอเลยเฮีย
ล่างก็ดันมา
ให้เว็บกลางเข้า
เอ้ยเดี๋ยวเฉียงเคลียร์ได้อยู่
ไอ Dave
มึงเหมือนมึงเอาตัวมาสะกิดมันไหนเยล
โอ้โห
<laughs> เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยโดนดักอนาคต
มันวางกับดัก
มันแข็งดีจริงไอ้สัตว์
ห้าวีกูเกิดทีมยื้อไว้
เฮ้ยมันฟิกอะ
ไอ้เหี้ยมันฟิกโลก ไหวไหวไหว
ได้อยู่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 
ไหวอยู่ไหวอยู่
เราจะคุมเกมต่อต่อจากนี้ไป
ไปชิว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 ป้อมน้อยดูแลง่ายเฮ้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 ย
เราจะคุมเกม เฮ้ยมันโดดมันโดด โดด
มันมั่ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทีมโดด
มั่วมั่วอุ๊ยเฉิง
มึงคิดว่ามึงเป็นไผ่
สาดเลยกูสาดเลยแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเอามันดิเอามันดิ
สาดกระเซ็นโตโร่กูก็เอานะ
เกินไปแล้วว่ะมันเกินไปแล้วว่ะไอ้ตัวเนี้ย
มึงเกินไปแล้วนะน่าเกินตานะยิงเอ็มสิบหก
กูไล่สุดอ่ะกูไล่สุดกูไม่สน
นี่ มันบิ๊ก
<laughs> กู
บิ๊ก
กูเอาเย็นบ้าน
วิ่งเร็วจังวะเนี่ย ตัวตัวก็ใหญ่วิ่งเร็วชิบหายแต่
มันไม่ดักตูดมันหรอวะ
ไอ้ยี่มันว้าใส่กู
มันดูบินไบว่ะตัวเนี้ย
แตกวะเนี่ย
ไอ้เยว เฮ้ยปาดมันดิ
เฮ้ยกูโดนแข่งอีกแล้วโอ้ ไอ้เหี้ย
ว่ามันขึ้นในบิดนะ
เอามาดิเมียตู่อะ
แล้วทำไมกูโดนแข่งตลอดวะ ไอ้สัตว์
ด้วงหายไปไหนวะ
เมียตู่มันติกูในกูในบิดแล้ว
แล้วเรากู ขออันนี้ก่อนทำเลนก่อน
เฮ้ย เราคุมเกมมานะเราคุมเกมมานะต่อจากนี้ไป ต่อจากนี้ไปเราคุมเกมนะ
ขออย่าอย่าให้กูได้ยิงกูบอกเลย
ปาดมันไอ้เหี้ยมันปาดไม่โดนเหรอวะ เฮ้ยกูเจ็บจังอะ กูโลนะเพื่อนกูถอยนะ
เดี๋ยวมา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 
โอ้โหเอคิวใส่กูเลยวะ
มีเกิดมีเกิดมีเกิด
สวย
อืมได้ก่อเกิดอยู่ อยู่เพื่อนรักกำลังตามกูมา
ตอนไม่หานะกูอะ
ฟังเนี่ยนะ เฮ้ยครึ่งหลอดนะ
เฉียงแตกนะ เจ็ดเครอดว่ะ ต้องขอบคุณเคียวนะเนี่ย
ไปไหนเมียตู่
ตัวแตกเองวะเนี่ยเพื่อนไม่ซ้อนไม่ใช่เพื่อนไม่ซ้อนไม่ทัน
อะไรเอออะไรเสียกอเกิดนะมันเสียกอเกิดนะ
วันนี้ดิไอ้สัตว์
ขอแค่ตามแค่นั้นแหละ
กูเวแข่งกับกูนะ
มันเสียกอเกิดนะมันเสียกอเกิดแล้วนะ
ตายซะ
มันไม่ได้ยังมันยังไม่ซื้อเคียวนะ
แครี่เสียกอเกิดแล้วนะ
สวยโจสวยเกมจากนี้เกมเป็นของเรา
เกมของเราแล้วกูคุมแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกมเป็นของเราละเกมเป็นของเราละ
สวยสวยดีอย่างเงี้ย
เห็นปะ เนี่ย
อ้าวอ้าวพุ่งมั่วพุ่งมั่วตายนะ
คุมเกมง่ายคุมเกมสะดวก
มึงถูกมึงไม่ได้ถึงตลอดเวลานะโซโล่นะอ้าวเรียบร้อย
ซ่อนไม่หานะซ่อนไม่หานะ
ก็ไม่หาย สวยพลิกปากไปเฉิง ไอ้ที่เฉิงโดนแข็ง ที่ยังไม่แข็งดีไหม
กูยิงใครไม่ได้เลยวะ
จริงแม่งแข็งดีสัตว์
เดี๋ยว
เดี๋ยวเฮียอะไร
มึงมึงไม่ช่วยเพื่อนหวา เอ้ยมึงรอกูเกิดก่อนเดี๋ยวกูแทงให้
ก๊อตก๊อตรัดก๊อตมันรัดก๊อตมันโจ
มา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  กูมีทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
มีทุกอย่างแต่เขาไม่มีใจก็เท่านั้นแหละโจ้ย
รอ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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยสวย
เจ
สวย โจ สวย
เป็นแผนมันเป็นแผนไง
เอาแล้วผมชิป triple kill
เป็นแผนไง
ระวังร่วงนะระวังร่วงนะ
สวย
สวย
เอ้ยมึงรอก่อนอีกสิบสี่นาทีกูกูแรงแล้ว
ไอ้สัตว์เอาเกมเลยไอ้เหี้ย
จะครบครึ่งชั่วโมง หนึ่ง
เจอช็อตก๊อตกูเมื่อกี้เรียบร้อย
ว่ากูต้องออกดาบแดงหกช่องว่ะ
จบเลยจบจบแล้วเนี่ยบอกเลย
จบที่อะไรมันเกิดอะ
ใครเกิด
เฮ้ยได้ป้อมได้ป้อมเดี๋ยวด้วงกูจัดเอง
ไอ้ความ เอ้ยปิดด้วงปิดด้วงปิดด้วง
ด้วงกูจัดให้
ปิดด้วงปิดด้วงปิดด้วง
ไม่ต้องไม่ต้องดูกูดูกู
มันเกิดแล้วทีมดันไม่ได้ปิดด้วงดีกว่า
กูไม่ให้มันกลับหรอกกูไม่ให้มันกลับหรอก
ไหนโชว์หน่อย
ไปไหนมันจะไปไหน
มันสวนนะมันสวนนะกูบอกเลย
ส่วนก็ให้มันสวนมาให้มันสวนมา
เอ ไอ้หนุ่มตรงเจ๊ง
กูซ่อนไม่หา
ไอ้หนุ่มตรงเจ๊ง
ที่เหลือเป็นหน้าที่มึงอย่าให้มันกลับโจ
ไม่ทันมึงบอกให้มาปิดไอ้สองตัวนั้นไม่ยอมมาปิดนะ เจอกู
สวย
เจอกูแค่นั้น
ไอ้ไอ้เชียงนั้นบนอยู่ไอ้เชียงนั้นบนอยู่
เอาอีกเอาอีกกูดัก
ไป
ไม่ได้วะ
มามามันม่วงกำลังมามันม่วงกำลังมาโจเข้าดิไอ้เหี้ยเลือดตั้งเยอะ
นี่ไงเพื่อนกูขาดกระสุนไง ตัวกระสุน เย็นคีฟยังไม่เข้ามันก็จะเย็นดี
เอามันดิ ไอ้แข็งอ่ะไอ้แข็งอ่ะ
ไอ้แข็งไอ้แข็งเหรอ
เอาแม่งดิไอ้ตัดฮะฮะ
เอามาดิ ล้าง
กูแตก
ตาย ไอ้สัตว์ เอ้ยเหี้ยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยเมจทำควยอะไร ไอ้เหี้ย Dave ไอ้สัตว์
เวทีเป้าไป
มึงตีไม่เข้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อีเอาวะเอาวะเอาวะไม่ตายเอ้ยไม่ตาย เฮ้ยมันตายสี่เฮ้ยจบได้
เฮ้ย
จริงจบกลางเชิง ตายเอ้ย
อะไรอะไร
เจ็ดพีกว่าพีกว่า
เจอช็อตพลิกกูไปหน่อยเป็นไง บอกแล้วอย่าให้พี่ได้เกิด